เตรียมพร้อมคว้าโอกาสในงานสายเทคและดิจิทัล Tech ConNEXT Job Fair สองพันยี่สิบสอง งานใหญ่แห่งปีที่จะ Connect คนเจเนอเรชันใหม่ กับตำแหน่งงานสายดิจิทัล เทคโนโลยี ไอ ที จากบริษัทชั้นนำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตำแหน่ง ปังกว่าใคร ด้วยกิจกรรมมากมายในงาน อาทิ ถ่ายรูปโปรไฟล์ ติวฟรี เทคนิคเขียนเรซูเม่ให้โดนใจ รวม speaker หลากหลายวงการใน Tech ConNEXT Talk และกิจกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบ พลาดไม่ได้ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนี้ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ชั้น หก และชั้น เจ็ด True Digital Park สุขุมวิท ร้อยหนึ่ง บี ที เอส ปุณณวิถี Tech ConNEXT Job Fair สองพันยี่สิบสอง Connecting to your next opportunities จัดโดย True Digital Park และ ConNext.